โอกาสพิเศษสุดๆสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับ Stabun Khantep จัดโครงการ Meet the Brother น้องพบพี่ พี่สอนน้องสำหรับน้องๆกลุ่มใดก็ได้ ที่ต้องการพบกับเทรนเนอร์แซกกี้ ณัจพันธ์ เอกปัชชานะครับ ก็จะได้พบกันแบบใกล้ชิดกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความคิดเห็นและตอบข้อสงสัยของน้องๆนะครับ รวมถึงยังแนะนำเคล็ดลับสู่ความสำเร็จในชีวิตจริงนอกรั้วมหาวิทยาลัย ได้เรียนรู้ถึงวิธีการปลุกพลังสร้างแรงบันดาลใจเพื่อความสำเร็จ และเรียนรู้เกี่ยวกับพลังของจิตใต้สำนึกด้วยกันนะครับ สามารถติดต่อจองคิวได้เลยที่ ศูนย์ แปด สอง สาม สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง เพื่อน้องพี่แนะแนวให้ฟรี สามารถดูรายละเอียดเกี่ยวกับ Stabun Khantep ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ขั้นเทพคลับ นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมเทรนเนอร์แซกกี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ zackylive กระตุกต่อมคิดชีวิตแง่บวกนะครับ วันนี้เป็นตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ ต้อนรับเข้าสู่ฉากใหม่ที่เราปรับปรุงแล้วด้วย ก็ต้องเอ่อขอบคุณนะครับทุกๆคำแนะนำติชมเลยนะครับ อาจจะปรับปรุงได้ไม่เยอะ แต่ว่าก็น่าจะดีขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้ผมมีเอ่อ เรื่องราวดีมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้อยากจะขอพูดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคนะครับ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเวลาเราตั้งเป้าหมายแล้วเรามีแผนการในการดำเนินชีวิตเพื่อบรรลุความฝันแล้วเนี่ยหลายๆครั้งครับก็จะเกิดอุปสรรคขึ้นในชีวิตของคุณ และเชื่อไหมครับว่า หลายๆอุปสรรคนั้นคุณเป็นผู้เลือกให้มันเข้ามาในชีวิตคุณเองนะครับ อุปสรรคนั้นยกตัวอย่างเช่นอะไร ยกตัวอย่างเช่นเหตุผลในเชิงลบไงครับ บางคนอาจจะเคยตั้งเป้าหมายว่า อีกสองปีนะฉันจะซื้อรถหนึ่งคันราคา สี่แสน บาท เราก็เริ่มเลยครับวางเป้าหมายอย่างตั้งใจกำหนดวันเสร็จอย่างเรียบร้อยเลยว่าจะต้องได้ภายในวันนี้เดือนนี้ปีนี้นะครับแต่สักพักหนึ่งก็เริ่มมีเหตุผลนะครับให้กับตัวเองแล้วว่าเอ๊ะฉันจะทำได้หรอเพราะว่าเอ๊ะฉันจะทำได้หรอ เพราะมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างเช่นโอ้รถคันหนึ่งตั้งสี่แสน งานฉันก็ยังไม่ค่อยจะดี หน้าที่การงานไม่รุ่งเงินเดือนก็ไม่พอฉันจะทำได้หรอ รถคันนี้เอ๊ะ มันจะเหมาะกับฉันไหมนะ นี่ครับเหตุผลเหล่านี้ไงครับที่คุณพยายามคิดหาเอามาประกอบเป็นเหตุผลให้กับตัวคุณเองซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นในเชิงลบนะครับจนทำให้คุณเนี่ยเริ่มหมดไฟเริ่มหมดเรี่ยวแรงในการที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าผมอยากให้คุณทุกคนคิดในเชิงบวก ปลุกตัวเองครับปลุกพลังของตัวเองปลุกไฟให้ลุกโชนอยู่เสมอ ตอกย้ำเป้าหมายให้ชัดเจนครับ แล้วอย่าหาเหตุผลในเชิงลบมาให้กับตัวคุณเองเด็ดขาดครับเพราะนั่นจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณเนี่ย หมดแรงได้ง่ายๆครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือการ หาแรงบันดาลใจครับในเชิงบวกครับหารูปรถที่คุณอยากได้นะครับ วางแผนเอ่อเก็บเงินเพิ่มขึ้นวางแผนสร้างทรัพย์สินให้มากขึ้นเพื่อที่จะมีพอที่จะไปซื้อรถคันนั้น วางแผนเพื่อใครสักคน เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจกับคุณว่าถ้าซื้อรถคันนี้แล้วจะทำให้คนที่ฉันรัก ให้กับพ่อแม่ที่ฉันรักเนี่ยมีความสุขเพราะว่าจะได้นั่งรถคันนี้ด้วยกัน นี่แหละครับคือเหตุผลในเชิงบวกที่คุณควรจะนำเอาเข้ามาให้กับตัวคุณเองนะครับ เพื่อเป็นการปลุกพลังเพื่อกระตุ้นตัวเองนะครับ ให้มีแรงบันดาลใจในการบรรลุเป้าหมายนั้นนะครับ ในคลิปนี้ผมอยากฝากไว้ในเรื่องนี้นะครับ จำไว้นะครับว่าอย่าหาเหตุผลในเชิงลบมาเป็นอุปสรรคให้กับตัวคุณเองในการบรรลุเป้าหมายนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆได้และคลิปต่างๆได้ตามลิงก์นี้เลยนะครับ